ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะหนึ่งท่าง่ายๆสำหรับ สำหรับโยคะ หนึ่งท่าทุกวันนะคะ วันนี้จะเป็นท่า Child's Pose นะคะ เป็นท่าที่ทำได้ง่ายๆ เป็นท่าที่ช่วยยืดเหยียดได้ในทุกๆ ทุกๆครั้ง ในการร้อยท่าเลยนะคะ ง่ายมาก แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ กัน กันนั่งทับส้นเท้าค่ะ เริ่มจากการนั่งท่า เทพธิดาค่ะ หรือว่าถ้าใครท่านี้ไม่ไหว แยกเข่าออกจากกันเล็กน้อยได้นะคะ หายใจเข้ายืดแขนสองข้างขึ้น หายใจออกค่อยๆพับตัวลง พับจาก พับจาก กระดูก ลองนั่งในการพับนะคะ ไม่ยกก้นขึ้นนะคะ ถ้ายกแล้วลำตัวยกขึ้นให้เอาบล็อกมาวางนะคะ ลองใหม่นะคะ หายใจเข้ายืดขึ้น หายใจออกค่อยๆพับตัวลง เอาหน้าผากแตะพื้นได้แตะลงเลยนะคะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ หรือเอาบล็อกเอาหมอนมาวางช่วยก็ได้นะคะ แล้ววาดแขนทั้งสองข้างไปทางด้านหลัง ผ่อนคลายสบายๆ เราจะค้างกันไว้ห้าลมหายใจนะคะ เน้นการหายใจให้เข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว ลึก หายใจออกให้ยาว ท่านี้เป็นท่าที่ช่วยในการพักระหว่างการฝึกท่าอื่นๆ แล้วก็เป็นการ slow down ระบบการ หมุนเวียนของเลือดได้ด้วยนะคะ ถ้าเราฝึกท่าที่ มีการ cardio การทำงานของหัวใจเยอะๆ ท่านี้จะช่วยเป็นการพักก่อนที่เราจะ ออกจาก การฝึกโยคะนะคะ หายใจเข้าให้หายใจออกให้ยาวค่ะ ทีนี้เอามือทั้งสองข้างวางไว้ที่ข้างหัวเข่า แล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออก เรียบร้อยนะคะสำหรับท่า Child's Pose ในวัน นี้นะคะ ไปลองฝึกกันดูนะคะ ถ้าใคร มีคำถามอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ